เรียนท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงสุนีรา พลการ จากโรงเรียนเมืองลีงวิทยา ขอนำเสนอการพูดสุนทรพจน์ในหัวข้อ ทุจริตคิดโกงชาติจะพินาศทั้งราษฎร์รัฐ โดยธรรมชาติความคิดของแต่ละบุคคลย่อมมีความแตกต่างกัน บางคนคิดในทางวัฒนะ บางคนคิดในทางหายนะ และการคิดทุจริตคดโกงนับเป็นความคิดในทางหายนะ ซึ่งเสมือนหนึ่งบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ การทุจริตหมายถึง การประพฤติชั่วไม่ซื่อตรง การคดโกง หรือการใช้อำนาจหน้าที่อิทธิพลที่ตนมีอยู่ เอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเอง ญาติพี่น้อง และพวกพ้อง การทุจริตจะแทรกซึมอยู่ในทุกมิติของสังคม ไม่ว่าจะเป็นในวงการธุรกิจ ภาคราชการ แม้กระทั่งภาคการเมือง การทุจริตในวงธุรกิจเช่น การติดสินบนแก่เจ้าหน้าที่รัฐ การตกแต่งบัญชี การทุจริตในภาคราชการเช่น การรับสินบน การผูกขาดการประมูล และการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้าง การทุจริตในภาคการเมือง หรือภาษาปากในภาษาไทย เรียกทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่า คอร์รัปชัน คือการใช้อำนาจอิทธิพลทางการเมือง ทุจริตโดยหลากหลายวิธี การทุจริตจะแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบ คือ หนึ่ง การให้สินบน สอง การเล่นพรรคเล่นพวก สาม การสมรู้ร่วมคิด สี่ การโกงเลือกตั้ง ห้า การใช้อิทธิพลมืด กรรโชก รีดไถ คติเห็นแก่ญาติและการอุปถัมภ์ ผลกระทบจากการทุจริตในสังคม ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตโดยการลอกข้อสอบหรือสิ่งต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การให้สินบนแม้เพียงเล็กน้อย อาจเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงบริการสาธารณะพื้นฐานของประชาชนรากหญ้าในการรักษาสุขภาพและการศึกษา การทุจริตโดยการไม่เปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส และก่อให้เกิดความไม่ยุติธรรม และขาดความสิ้นหวังในสังคม สังคมไม่ไว้วางใจในการศึกษาและต่างๆ
จำบทไม่ได้
น่า
องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติได้เผยผลการจัดอันดับภาพลักษณ์ของการคอร์รัปชันในภาคราชการ พบได้ว่าประเทศไทยอยู่ในการทุจริต หนึ่งร้อยเอ็ด จากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก นับได้ว่าสถานการณ์ทุจริตในสังคมไทยอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง หากเป็นเช่นนี้แล้ว ประเทศไทยจะเกิดการแตกแยก และการทุจริตต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ถ้าพวกเราช่วยกันหยุด และเริ่มจากตัวดิฉันเอง โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การอยู่อย่างพอเพียง ไม่โลภมาก และการพอใจในสิ่งที่ตนมี และสุดท้ายนี้ขอจงศรัทธาเชื่อมั่น ในสิ่งที่ตนมี เพราะความดีจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ มิให้นำไปสู่การทุจริตใดๆทั้งปวง มิเช่นนั้นแล้วการทุจริตคิดโกงชาติอาจจะพินาศทั้งราษฎร์รัฐ พอเพียงทำดีมีศรัทธา จักนำพาชาติรัฐจรัสแสง หากฉ้อโกงทุจริตคิดร้ายแรง โลกเปลี่ยนแปลงราษฎร์รัฐสิ้นแผ่นดินไทย สวัสดีค่ะ
ครับต่อไปโรงเรียนสวายวิทยาคารครับ
โอ้ยระวังนะลูกอืมอาจจะเครียดถึงนะฮะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ใจเย็นนะครับโอเค
ลง
นี่
ชมหน่อยลูกตื่นเต้น
เอาจะไม่เป็นไรนะครับ
อ่ะตื่นเต้น
ไม่เป็นไรครับเคยเคยแข่งเหมือนกันครับมีความตั้งใจจะไม่อย่างนี้แต่พี่พี่ยุ้ย
เออสงสารน้อง
ครับผม
เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่เคาร